เลือกตั้งปิดเทอมเวลาทองนักเรียนนักศึกษาหารายได้พิเศษเรียนรู้การเลือกตั้ง หลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาให้มีการเลือกตั้งโดยกำหนดวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้ ปรากฏว่าช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคการเมืองต่างๆ เกิดขึ้นในช่วงของการปิดเทอมใหญ่ของนักเรียนนักศึกษาพอดี จึงทำให้สังเกตเห็นว่าบรรดาผู้ช่วยหาเสียง รวมทั้งผู้รับจ้างช่วยงานพรรคการเมืองต่างๆ จะมีน้องนักเรียนนักศึกษา เข้ามารับจ้างหารายได้พิเศษด้วย โดยบางคนมีความสามารถพิเศษในด้านการถ่ายภาพ การผลิตสื่อโฆษณาหาเสียง โดยเฉพาะทางออนไลน์ รวมทั้งการแจกบัตรเล็ก การถือป้ายตามหลังผู้สมัคร เพื่อรณรงค์หาเสียงช่วยพรรคการเมืองต่างๆ จึงทำให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาเหล่านี้มีรายได้พิเศษ และได้มีโอกาสร่วมงานกับการเมือง กับพรรคการเมืองต่างๆ ได้เต็มที่ จากการสอบถามน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มารับจ้างทำงาน ช่วยผู้สมัครหาเสียงได้รับคำตอบว่า ต่อวันได้ค่าตอบแทนวันละ 400 บาท แต่ละคนก็ทำงานได้ไม่ต่ำกว่า 1 เดือน เป็นการหารายได้พิเศษระหว่างปิดภาคเรียน โดยจะนำเงินที่ได้ไปเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนำไปให้พ่อแม่ผู้ปกครอง เพื่อช่วยใช้จ่ายในครอบครัว หรือไว้ซื้อชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียนต่างๆ เพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง โดยทุกคนต่างดีใจทั้งมีรายได้พิเศษ ได้เพื่อนใหม่ที่มาจากต่างสถาบัน ได้ทำงานเป็นทีม และบอกว่าได้พบปะผู้คนจำนวนมาก ได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชน ได้รู้ความต้องการของประชาชน และได้เรียนรู้งานการเมืองด้วย ได้รู้ว่าการเมืองที่ดีต้องไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง โดยน้องสิรินาถอายุ 15 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาล 1 สังควิทย์ ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง และน้องเพชรดา อายุ 15 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมัธยมวัดคนวิเศษมูลนิธิเพื่อนต่างสถาบันกัน แต่มารับจ้างช่วยงานการเมืองพรรคเดียวกัน บอกว่าทำมาได้ประมาณ 1 เดือนแล้ว ได้ค่าตอบแทนวันละ 400 บาท เพื่อนๆมาทำงานเหมือนกับพวกตนประมาณ 20 คน แต่แยกย้ายกันไปหลายพรรคการเมืองหลายหน้าที่ ส่วนพวกตนมีหน้าที่ถือป้ายผู้สมัครเดินตามหลังผู้สมัครในการหาเสียง มาทำงานนี้ได้เพื่อนใหม่ ได้ทำงานเป็นทีม ดีใจได้ช่วยพ่อแม่ทำงาน ได้มีรายได้พิเศษในช่วงปิดเทอม มีเงินไว้ใช้จ่ายส่วนตัว ให้พ่อแม่ไว้ซื้อชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียน แบ่งเบาภาระพ่อแม่ ได้เรียนรู้สังคมว่าประชาชนต้องการอะไรบ้าง
มากัน
ทางด้านน้องนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตรัง2คน
4-5 คนได้
ชายและนักศึกษาหญิง บอกว่าทำงานมาได้ประมาณ 1 เดือน ดีใจได้มาร่วมงานการเมืองได้เรียนรู้ได้พบปะผู้คนที่หลากหลายได้เรียนรู้เรื่องการเลือกตั้ง
เราจะได้ไม่ต้อง คือรู้จักว่า ไม่ต้องซื้อสิทธิ์ไม่ต้องซื้อเสียงอะไรอย่างนี้อ่ะ ได้รู้เกี่ยวกับอย่างนี้อ่ะ
ทั้งด้านนโยบายการหาเสียงของพรรค ซึ่งเมื่อตนเองจะไปเลือกตั้งส่วนตัวจะพิจารณาจากนโยบายในการหาเสียงเป็นสำคัญ
ประมาณวัน400 ดีอ่ะ
ในขณะที่ทางด้านนายสาธิตวงศ์หนองเตยผู้สมัครรับเลือกตั้งเขต
ทนได้ครับ
2 ตรังพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
ทำมา10 กว่าวันแล้วแล้วก็หยุดไปช่วงหนึ่ง
ช่วงการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ในส่วนของน้องๆนักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าทำงานเป็นแรงงานรับจ้างได้ตามกฎหมายของกกต.
ไปเรียนครับ เก็บไว้ครับ แล้วก็ เอาไปช่วยเหลือที่บ้านครับ
เช่นจ้างเป็นผู้สังเกตการเลือกตั้งจ้างไปทำงานอื่นๆ
ซื้อซื้อเสื้อผ้า
ตามที่กฎหมายกำหนดสิ่งที่จะต้องสอดแทรกให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่เข้ามา
ครับ
อยู่ที่โรงเรียนเทศบาล1สังวลิตค่ะ
ช่วยงานนั้น จะมีการประชุมสรุปงานกันทุกวันเช่น
จะ 16แล้วค่ะ
แนะนำเรื่องการเข้าไปพูดคุยกับประชาชน
ตอนนี้ อายุ 15ปีแต่ว่า
ต้องไปรับฟังเหตุฟังผลของชาวบ้านให้เหตุผลหรือความรู้กับประชาชนได้ว่าเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่อะไร
เรียนอยู่ชั้นม .3 มาช่วยก็น่าจะหลายวันแล้วอะค่ะประมาณ10 กว่าวันแล้ว
ไม่ใช่เข้าไปบอกให้เลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้อย่างเดียว ต้องให้ความรู้กับประชาชนและเรียนรู้จากประชาชนด้วย
เดือนหนึ่ง
เดือนกว่า
ขณะเดียวกันน้องๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องประชาธิปไตยในเบื้องต้นไปด้วยซึ่งจะเห็นว่าน้องๆนอกจากได้มีรายได้แล้วยังรู้สึกสนุกได้พบปะกับประชาชน
ให้ค่าตอบแทนวันละ 400 บาท
ได้รับรู้ปัญหาได้เรียนรู้ปัญหาของชาวบ้านไปด้วยทำให้พวกเขารู้สึกชอบหลายคนก็ไปฟังเวทีปราศัยด้วยซึ่งส่วนตัวมองว่าในมุมหนึ่ง
เอาไป เอา พ่อแม่
เรามาช่วยงานการเมือง
เป็นการพัฒนาเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ก้าวเข้ามาเรียนรู้เรื่องการเมืองที่ถูกต้อง ได้สอนให้เขารู้เรื่องสิทธิหน้าที่ เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเพราะจะไม่สอนให้ทำผิดกฎหมายได้เรียนรู้อันตรายจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
บ้างเราดูแล้วเรา
เท่ากับเป็นการปลูกฝังสิ่งที่ดีงามเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเหมือนพรรคประชาธิปัตย์เคยทำโครงการยุวประชาธิปัตย์ก็จะปลูกฝังสิ่งเหล่านี้เข้าไป
เราคาดหวังอะไรกับเรื่อง หรือเราได้อะไรจากการมาช่วยหาเสียงบ้าง
ได้หารายได้เสริมตอนปิดเทอมอะค่ะ ได้เอาเงินนี้ไปช่วยพ่อแม่ได้เอาแบบเก็บไว้เป็นของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย
กี่คนคะมาทำงานกัน ประมาณกี่คนคะ
อืม
ประมาณ20เอ้ยไม่ถึงนี่ประมาณ20คนถ้าตั้งไว้
อ๋อแล้วก็อยู่ในทีมเดียวกันนี่กี่คนคะ
8
แปดค่ะ
ที่เหลือก็กระจายกันไป
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมคะได้หารายได้พิเศษในช่วงปิดเทอม
ดีใจค่ะว่า แบบได้ช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะ
ค่ะได้พิเศษวันนี้อ๋อนี่ก็ได้เพื่อนด้วยสิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาทำงานเพราะว่ามาอยู่กับสังคมใหม่ๆก็คือมีเพื่อนใหม่ๆด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ได้
ได้แบบได้รู้จักคนอื่นๆอีกหลายๆคนนะคะ
ใช่
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
เบอร์11ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสบายดีนะสบายดีไหมสบายดีนะฝากเบอร์11น้องสวัสดีครับผม
อุ้ยโถขนม
ครับ
ใช่โรงเรียนอะไรคะ
มาจากเทคนิคครับ
อ๋อเทคนิคเหรออ๋อค่ะนี่น้องโรงเรียนอะไรคะเทคนิคค่ะเทคนิคอ๋อค่ะได้กี่วันแล้วเนี่ย เป็นเดือนแล้วใช่ไหมเดือนกว่าแล้วใช่ไหม เท่าไหร่แล้วนะคะประมาณ อ๋อ
ทำได้สักพักแล้วค่ะ
ค่ะ ดีใจไหมได้มาร่วมงานแบบนี้ เหตุผลเพราะว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากการ มาร่วมกิจกรรมแบบนี้บ้างคะ
ได้เรียนรู้นะได้พบปะทุกคนแถว แถบบ้านทุกคน พบพี่ๆป้าๆนาๆค่ะได้พูดคุยด้วย
เรียนรู้อะไรจากการเลือกตั้งบ้างนะคะ
เรียนรู้อะไรจาก เรียนรู้นโยบายต่างๆของแต่ละพรรคค่ะแล้วก็พรรคเรา แบบดีที่ดีในระดับหนึ่ง
ค่ะ แล้วถ้าเราจะตัดสินใจเลือกพรรคเลือกตั้งรอบนี้เราจะต้องพิจารณาในเรื่องอะไรอะคะ
พิจารณาในเรื่องนโยบายต่างๆ
ค่ะได้
ใจช่วยกับ
ทำอะไรได้
อาจจะคิดว่าเป็นนโยบายประเทศพรรคก็เลยไม่ง่าย
คือเขาสามารถเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นแรงงานรับจ้าง
เดี๋ยว500 มาเยอะเนี่ย
อันนี้เป็นภาษากฎหมายกกต.เนาะที่สามารถจะจ้างให้ได้เช่น
500 มันมาตอนปีเศษตายเลย
จ้างเป็นผู้สังเกตการณ์ได้
พลเอกสนธิบุญยกลินผู้บัญชาการทหารบกยึดอำนาจ
หรือว่าจ้างไปดำเนินการทำอย่างอื่นได้ ตามที่กฎหมายเขา
เพราะรัฐบาลทักษิณ
เอื้ออำนวยให้
ค่ะ
นะครับ
ทุจริตโกงกิน
สิ่งที่เราสอดแทรกให้กับน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ที่เข้ามาช่วยในการหาเสียงแบบนี้เราสอดแทรกอะไรให้พวกเขาให้น้องๆเขาอะ
สอง แทรกแซงองค์กรอิสระจนปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
คือสิ่งที่ผมจะสอนตลอดเรามีการสรุป
สาม แตกแยกสามัคคีอย่างรุนแรงเห็นไหมครับเราไปต่างเนื้อผู้เสื้อแดงไม่เราเข้า
เรียกได้ว่าสรุปงานกันทุกวันนะฮะตอนเช้าว่าการเข้าไปพูดคุยกับคนเนี่ย
ถ้าพี่น้องจำได้ผมไปลำปาง มันเอาใครมาสับ
เราต้องไปฟังเหตุฟังผลแล้วก็
ทุกแหวนผมแหวนไม่แตกไปแตกไปถูก
พยายามจะถกเหตุผลกับชาวบ้านว่า ทำไมต้องเลือก
คนมาเราไปที่บ้านเป็นเม็ด
แล้วผู้แทนมีหน้าที่ทำอะไร
ไม่พอใจอย่างรุนแรงแต่ผู้นั้นทำแต่นั้นโบเสื้อแดง
สสมีหน้าที่ทำอะไร ไม่ใช่สักแต่ไปที่จะบอกว่าให้เลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้อย่างเดียว
นี่คือเขาย้อนให้เกิดความแตกแยก
แต่ต้องคุยกันด้วยซึ่งมันเหมือนกับ
มีเสื้อแดงผู้เราไปปราศัยเชื่อไหมมานั่งนาทีว่าเชิญ
ประชาธิปไตยเบื้องต้นแล้วเด็กก็ได้เรียนรู้ไปด้วย
ประชาสัมพันธ์ไม่ให้มาฟัง
ค่ะ ดูแล้วพวกน้องๆเหล่านี้เขาสนใจเข้ามาทำงานหนึ่งเอาละมันเป็นช่วงปิดเทอมพอดีด้วย
และมันให้คนมาก่อเหตุ นี่คือพฤติกรรมของรัฐบาลเช่นนั้น
ครับคือเขา
แล้วก็เข้ามา
ข้อที่สี่
คือนอกจากได้รายได้แล้วเขารู้สึกสนุก
มีพฤติกรรมหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเรื่องข้อนี้นะครับจะลุกขึ้นประกาศ
เพราะได้ไปคุยกับชาวบ้าน แล้วได้รับรู้ปัญหาเหมือนกับเรียนรู้
หลังจากนั้น
ค่ะ
ปัญหาชาวบ้านไปด้วยเขาก็ชอบนะครับ
มีกันมาแล้วแกไม่เป็นนายกเองแต่มีคนดีแกให้คนเอง
แล้วก็หลายคนก็มาฟังเวทีปราศัย
สุรยุทธ์จุลานนท์คนแต่ก้มฟังเป็นผบ.ต.บ.
ก็จะชอบฟังติดเวทีปราศัยไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งผมว่าในทางหนึ่งมันเป็นการพัฒนา
มาเป็นนายก เป็นอยู่ปีเลือกคนนี้นะครับ
คนเยาวชนคนรุ่นใหม่
เพิ่มเบี้ยสูงอายุพี่น้องจาก
ที่ก้าวเข้ามาสู่การ เรียนรู้เรื่องการเมืองที่ถูกต้องไปด้วย
300เป็น 500นี่คือเตมา500 พี่น้องเลยให้พี่น้องได้โรครับ
เพราะผมจะไม่สอนให้ทำผิดกฎหมายเลย ไม่มีเรื่องของการทุจริต
ใครมาลอกพี่น้องได้โรจับไม่ได้หรอกพวกเขาไม่ได้มีส่วนรวมแต่บัดนี้
คิดซื้อขายเสียงหรือเรื่องอะไรต่างๆครับ
ผมเป็นข้าวดี
นั่นคือสิ่งที่เราปลูกฝังน้องๆเขา
ใครจะได้ 600 700 800 ผมคิดว่าหลังเลือกตั้งน่าจะได้เป็นพันเลย
ใช่ครับ เหมือนกับเราทำยุวประชาธิปัตย์ในสมัยก่อน เราจะปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ครับ
รอได้ไหม ถูกประกาศ
Trangstory รายงาน